มาเบิ่งกับพี่น้องทำนายฝนจากใบหญ้าหวาย ปีนี้ลองมาเบิ่งดู ปีกายยายธรก็เบิ่งแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แล้วมันก็มีฝนทิ้งช่วงอยู่ช่วงหนึ่ง ปีนี้มาเบิ่งดูยายธรบ่ทันได้พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ว่าหญ้าหวายเนี่ย มันสิฝนสิขาดช่วงใด เอ้ย ภูมิปัญญาผู้เฒ่าเพิ่นพาเบิ่งตะกี้พี่น้อง เอา ปีนี้มาเบิ่งดูเป็นจั่งใดฟ้าฝนพี่น้อง นี่หญ้าหวายเนาะค่ะเนาะ ใบหญ้าหวายเด้ ยายธรสิเด็ดมาให้เบิ่งใบใหญ่ๆเด้อว่าฝนมันสิทิ้งช่วงตอนใด บ่ หญ้าหวายพี่น้อง มันก็สิบัก ลักษณะของใบมันก็สิยาว <laughs> แล้วมันก็จะ เพิ่นว่าคันมันคลอดตรงใด มันก็สิทิ้งช่วงตอนนั้น ก็คือตอนนั้นนี่ใบนี้ ลักษณะนี้อ่านเต็มใบนี่อ่านเบิดปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นปีฝนก็จะเริ่มบ่ได้ขาดช่วงดอก เพิ่นว่าต้นปี อันนี้ก็หัวก็สิเข้าฤดูฝนเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 23 พฤษภาเด้อพี่น้อง ที่ยายธรเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ 2566 นี่มันสิมาคลอดช่วงนี้น้อยๆ ต้นปีฝนก็สิมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาเบิ่งตามมันนี่เด้อ คันแม่นทิ้งช่วง ทิ้งช่วงก็สิไปทิ้งช่วงอยู่ตอนเดือน 8 ปีนี้มัน 8 สองหนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เอาเบิ่งไป อย่าฟ้าวเชื่อหั้นเถาะว่า เพิ่นพาว่าก็เบิ่งมาเนาะพี่น้องนี่ มันก็จะไปทิ้งช่วงอยู่ ยายธรว่า 8 ที่สอง หนแรก 8 สองหน 8 แรกยายธรว่าสิฝนดีพุ้นน่ะ สิไปทิ้งช่วงอยู่ 8 ที่สอง แต่ว่าสิทิ้งบ่โดงดอกพี่น้อง มันบ่บักเข้าแฮงแหม มันไม่บุ๋มเข้าแฮงแหม เอาเบิ่งอีกใบใหม่กัน เอาใบใดเลยพี่น้อง ก็เลยว่ายายธรสิเลือก อยากเอาใบใหญ่ๆ มันจั่งเห็นชัด เบิ่งใบที่สอง เห็นบ่ มันคลอดเข้าบ่แฮงแหมพี่น้อง มันกิ่วเข้าบ่แฮง เพิ่นว่าคันปีใดฝนสิทิ้งช่วงนานจั่งซี้ มันสิคลอดเข้าไปแบบเลิกๆ เฮ็ดใบกิ่วเลยแหมพี่น้อง นี่ แต่ว่ามันกิ่วบ่แฮงเด้อ ตามใบนี่เด้อ ทิ้งช่วงอยู่ แต่ว่าสิทิ้งช่วงบ่โดนแฮง บ่กะว่าใจขาดพุ้นละไป บ่ว่าอันปานนั้นเด้อ อันนี้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวสิว่าเบิ่งอันเดียวไร เอาหยับมานี่จักหน่อย ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง เอา ต้นนี้คือกันนี่ ทำนายฝนจากใบหญ้าแฝก เอามาเบิ่งพี่น้อง ปีนี้ มันบ่ไข่กิ่วแฮงแหมพี่น้อง เบิ่งนี่ ใบนี้จนแทบจะบ่มีหม่องกิ่วหม่องคลอดเข้าเลย ยายธร คันเบิ่งตามฝนตามใบหญ้าหวายเด้อพี่น้อง ปีนี้ยายธรว่าฝนจะบ่ทิ้งช่วงนานดอก สิตกเรื่อยๆ ตกเรื่อยๆ จั่งซั้นแหม สิบ่แบบว่าอันฝนขาดช่วงจนว่าหญ้าเกิดแล้วจั่งค่อยมา จั่งว่าใจสิขาดพุ้นนะ เขานะ ซุปีนะ โอ้ คันว่าได้ทิ้งช่วง เห็นบ่ใบนี่ ก็ยังตรงแบบ แม่นบ่พี่น้อง มันบ่ไข่อันนี้เด้ บ่ไข่คอดแฮงคือปีกายเด้ ปีกายยายธรเบิ่งเนาะ มันสิบักบักโดน มันสิบักเข้าไปบักเลิกเลยเด้พี่น้อง กอนี่แทบจะบ่กิ่วเลยนี่ ตามยืนเบิ่งนี่ ดึงมากอบางหัน พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้จังสิสังเกตเห็นว่ามันคอดเข้ามาหน่อยหนึ่ง อุ้ย แทบจะบ่เห็น เอา ยายธรว่าเด้อพี่น้องเด้อ ทำนายฝนปี พ.ศ. 2566 ตามใบหญ้าหวายนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิดีไปเรื่อยๆ ดีเรื่อยๆ หมายถึงว่าคันดีแฮงก็บ่ดีแฮงจนว่าท่วมเล็งๆ คันแล้งก็บ่ได้ทิ้งช่วงจนว่าบ่อันนี้ ตกมาเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องนี่เด้อ เพราะว่าใบของเขานี่เต็มดีอยู่ ใบของเขาเต็มดีอยู่ บ่ไข่กิ่วแฮง คันแม่นกิ่วก็กิ่วบ่แฮงแหม ต้นนี้เบิ่งบ่ได้ดอก มันใบน้อยแฮง ต้องเบิ่งใบเป๋ๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเห็นบ่ ดึงมาอีกแล้วนี่ คันกิ่วก็กิ่วน้อยๆ หนึ่งเว้ย เห็นบ่นี่ นี่เบิ่งนี่นะพี่น้อง ก็เลยยายธรก็เลยเบิ่งตามใบไม้เด้อ ใบอันหญ้าหวายนี่พี่น้อง ทิ้งช่วงบ่โดนดอก บ่พอสิจ่มหากะมา บ่แท้ก็อาทิตย์กว่าๆ ซั่นตั๊วที่ทิ้งช่วงเด้อนี่เด้อ ตามใบหญ้าหวาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้คนก็ว่ากรมอุตุดีกว่ายายธร ก็แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ อันใดมันสิไปสู้เทคโนโลยี อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่ามา ยายธรก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเบิ่ง ไปเบิ่งหญ้า อันใบหญ้าหวายบ้านตุ๊เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มันกิ่วช่วงใด มันกิ่วช่วงนี้แหละ ยายธรว่า 8 ที่ 2 ที่แล้วนี่ สิมันกิ่วอยู่นี่ บ่โดนดอก บ่โดน ทิ้งช่วงบ่โดนค่ะพี่น้อง